ดีมากเลยดูแบบว่า ที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะนะเนี่ยถ้าถึงทำพิธีแล้ว หนูขอแตะด้วยสิพูดใหม่ องค์นี้ยังมีที่ปฏิบัติแต่องค์สององค์นั้นไม่มี น้องยุ้ยไม่ตั้งเราจะได้วิ่งมาด้วย ตั้งนะคะ บางที นี่มาอยู่ตรงนี้คนนึง น้องยุ้ยมาตรงนี้
นับดิ9
เหงื่อตก เป็นไงบ้างพี่เล็ก จัดลงจัดไป
อ่ะพี่เปียกรอถ่ายนานแล้วอ่ะพี่เปียก
ถ่ายแล้ว
เราจะลดหลั่นกันตามบันไดนี่กันไหมหรือยังไง
ไปละคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ แล้วก็ปราสาทที่เรามานะคะ มีทั้งหมด ที่เห็นข้างหลังนะคะ สร้างในศตวรรษที่16 ค่ะ สร้างในช่วงศาสนาพราหมณ์ที่กำลังรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็การก่อสร้างก็จะคล้ายๆ กับปราสาทอะไรนะคะ ศรีขอรภูมินะคะ โอเคค่ะ
ครับไปต่อครับ
โอ้ถ่ายต่อไหมหรอกที่นี่มีสาวๆกันเยอะแยะเลย ที่นี่นะคะก็จะมีสาวๆมากมายหน้าตาดีทั้งนั้นเลย
อ๋อ
เตรียมขึ้นคานกันหมดแล้วค่ะ
พูดที่เห็นเปิดให้ใครดูนะ
ตอนนี้นะครับ เรากำลังออกจาก อำเภอปางกู่ มุ่งหน้าอรัญญประเทศครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จิรารัตน์
สู้
ครับมุ่งหน้าครับ แล้วก็หาที่กินครับ
หาที่กิน อันนี้เท่าไหร่เนี่ย มันไม่กินเอาที่มันแบบเราไปเองกับพี่ ถึงว่ามีเท่ดูวัยรุ่นมีเท่
50 บาทเอง
อย่างนี้เท่าไหร่
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาเที่ยว โรงเกลือครับ
กำลังเกลือค่ะกำลังซื้อเข็มขัดอยู่นะคะ
เศษหน่อยเศษหน่อย
อย่างนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ครับ ไม่ครับ
โอเค
อืม กำลังจะออกจากโรงเกลือ
ตอนนี้เรา เดินช้อปปิ้งกันจน หมดชั่วโมงแล้วค่ะกำลังจะหาทางเที่ยวต่อแล้วจะตามไปนะเนี่ยตอนนี้อยู่ที่โรงเกลือนะลองดูได้เลยคนมากมาย
ดีไม่โดนจับนะคะ
อร่อยว่ะ หอมมาก
ไปหาอะไรกินไหมหรือว่าหลังจากช้อปปิ้งเสร็จเราก็เดินยาว
แล้วเราจะ
พี่อยากจะกิน ก๋วยเตี๋ยวเจ้านั้นอะทีเดียวเลยเยอะๆอะ
มันต้องออกทางเส้น
นั่นแหละสระแก้ว
สระแก้วแล้วเราไปเที่ยวไหนต่อเที่ยวสระแก้วมันไม่มีที่ให้เด็กเที่ยว
อือฮึ
ทีนี้เราไปจุดชมวิวเลยไหมล่ะ
สวัสดีครับ กำลังมุ่งหน้าไป อำเภอศรีมหาโพธิ์ครับ ข้างหลังหลับกันหมดแล้วครับ แค่นี้ครับ
แต่เพื่อนฝ่ายบุคคลธรรมดาเรียนอะไรมีเปรียบ ได้เปรียบเพื่อนแล้วว่างได้
การงานแฟนเป็นไงบ้างครับ
นะ การงานนี่คุณก็ไปได้เรื่อย
แฟนอ่ะ
การงานนี่มีปัญหาไม่มีใครไล่คุณหรอกนอกจากลาออก นะอันนี้มาได้เรื่อยๆไม่มีใครทำอะไรคุณได้เพราะคุณมีความรอบรู้พิเศษในวงงาน ไปเห็นอะไรมานี่คุณจะทำดีกว่าไอ้พวกที่เคยทำมา มันคือสมองอัจฉริยะเขาเรียกว่าสมองที่